สวัสดีครับเสี่ยต้น
โอ้ตี๋เล็ก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไลฟ์สดอย่างเดียว มาอีกแล้ว
เป็นหยังคือมานอนหน้าแบบนี้
บ่หลับบ่นอนมาอยู่ได้จั่งใด
สวัสดีครับเสี่ยโต้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มันก็เจอกันทุกปีนะครับ
โอ้โห ครบเลย
มาหน้าหวานสองยูทูบนี่
จริงๆแล้วไม่อยากเจอนะครับ
ลูกทรงลูกสาวอยู่นี่เบิดเลยตัวนี้ น้องแบม แม่นบ่น้องแบมแม่นเนาะ
แม่นครับ
สวัสดีครับ สาวแบมนี่เอง นี่มาทำอะไรกันนี่ หาน้องแบม
มานั่งเบิ่งรถเกี่ยวอีพ่อ
แล้วเจ้าวุ้นเส้นบ่ได้มานำบ่
เจ้มาอยู่ นอนหลับอยู่ในรถ นอนหลับ
บ่ได้ลากรถบ้านนี้
บ้านนี่ยังก่อน
มันประเดิน
เออ บ้านประเดิดไกลๆนี่ โอ้โห เอาอีกแล้วครับ เสี่ยต้น เจอกันทีไรก็ระทึกทุกทีครับผม
ถ่ายทีมงานผมเนี่ย
เอาเบิ่งทีมงานก่อน ป๋า มีแต่วัยรุ่นเลยตัวนี้แหม อันบ่ลอยกระทงบ่ครับนี่ ลอยแล้วบ่
มันบ่ไปบ่กล้า
โอ้ ทีมงานเสี่ยต้นนี่มีแต่วัยรุ่นเลยครับ นี่คนเยอะๆนี่ก็ดันขึ้นก็ได้แล้วมั้งนี่
ก็ว่าไปนั่นว่าจะ
อ้าว มันเบิดแล้วตัวอ้าย มันเบิดแล้วตัว
โอ้ มีแต่ขี้เหล้า โอ้ มีแต่ขี้เหล้า เอา กินไปนี่
เออ โอ้ บรรยากาศได้เลยครับ
เอาทีละชิ้นมา
บรรยากาศได้เลย
สายลุย สายลุย ยอดเลย เราใช่เราเลย
เสี่ยต้น ลอยกระทงหรือยัง
บ่ครับ ยัง เมียนอนถ่าอยู่เฮือนอยู่เลย บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่เลยนี่
ทุกปี ทุกปีก็จะเป็นแบบนี้ครับ
ปีนี้ว่าสิบ่เอาได้ปีนี้
บ่
เอาไปหน่อย
โอ้ ขอบคุณหลายๆ เสี่ย แต่ผมบ่เอาดอก
เนี่ย แบบเบียร์มา
หยอกเล่นซื่อๆ หยอกเล่นซื่อๆ
เอาเบียร์มา ตัวเบียร์มาเท่าไหร่ เพื่อนไปสั่งไปเบียร์มา มาคนเดียวบ่
ติดจักมื้อแล้วนี่
มองแรงนี่
สายไหม เอ้ย ไม่ใช่ วุ้นเส้น วุ้นเส้นไปละ
วุ้นเส้นอยู่รถ
บ่ได้มาบ่
อยู่รถ
โอ้ โอเค
กินข้าวกินน้ำไปเสี่ยโต้ง
พอแล้วก็นี่แหละดูน้องกันที่สำคัญอยู่ ที่เด็กกับแก้มแล้วเขาบ่ได้
ทีมงานโอ้โหนี่ กระทงหลงทางครับวันนี้หลงทางมาอยู่ <laughs> กลางนา
เลยว่ามันเขาเจียบขนาดนี้เลยว่า
อันนี้เราอยู่พิกัดไหนนี่บ้านอะไรเนี่ย ฮะน้องแบมเราอยู่บ้านไหน
บ้านนายม
บ้านไหนนะ
บ้านนายม
นายม ตำบลนี่ยังเนี่ย
ตำบลแคนค่ะ
ตำบลแคน สนม
อำเภอสนม
อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ โอ้สุดยอดเลย น้องแบมวันนี้ก็มานั่งเฝ้า คุณแม่อยู่ไหนนี่เจนิดอยู่ไหนนี่
แม่กำลังมา
กำลังมา
น้องเขาเหมือนกันครับ
เดี๋ยวเจนิดมานะครับเดี๋ยวคอยดูว่าลูกสาวกับแม่ได้ใครสวยกว่ากัน
เกี่ยวแล้วเอาคือกลับบ้านดิ ผมก็กลับบ้านเลย
เฮ้ยแม่
ต้น
หยัง
ไอ้นั่นนั่นไอ้สัมผัสเขาเนี่ยลูกเอ้ยไอ้เท่าแก่อยู่ด้วยนะครับเท่าแก่นั่งร้านนะครับเท่าแก่นะครับ
โอ้หนาวแฮงเลยครับเปียกน้ำ
อันนี้มันเป็นหมองอีหยังนี่
ดีมากเลย
มองอันฟังสางแม่นบ่นี่
ปีที่แล้วเสียโต้นี่เป็นกลายเป็นเสียโต้แต่เสียต้นไปละ
บิดตัวแล้วลงเลยบ่พี่
มันตกไปคือว่าจะไอ้ที่
โอ้โหติดหนักเหมือนกันนะครับนี่ กลางดึกเลยครับ
ไหลไปเลย
ช่างอุ้ยพามาดูงานกลางดึก เวลาที่บันทึกครับ 5:44 นาทีครับ
มันจะที่เขาที่ใช้ว่าที่เขาไปต้องเขายอม
น้ำเยอะด้วย
มาหาต้นหมู
เครื่องติดได้บ่นั่น ให้เสียตรง
ครับผม
เครื่องเป็นหยังบ่ ติดได้บ่
เกือบจะจุเดินเดียวกับจุแล้วครับไอ้บอยไม่ได้
สตาร์ทได้อยู่เนาะ
บอลหลอดสตาร์ทได้อยู่ เนี่ยนะพวกนี้นะเขาแก้เขาแก้มาเขาหลบว่าเป็นยังวะมันหาไปจากไหนของมัน
เอาอีกแล้วเสียต้นอีกแล้วเสียต้นบอกปีที่แล้วก็ผม ปีนี้ก็ผมอีกแล้ว
นั่นแหละปีที่แล้วมันก็มันน่ะนะ
<laughs>
ลงหลงตัวแล้วมัน
โอ้ลูกกับเมียถ่ายอยู่บ้านมาติถ่ายลอยกระทงมาติ
ครับผม
โอ้บ่ทันแล้วแหละมันขามมือแล้ว
ครับ พี่นาพุ่นแล้ว
ปีหน้าถ้าตรงกับวันลอยกระทงปุ๊บหยุดงานเลยเด้ออย่าเกี่ยวเด้อ
ขี่รถลงสระบ่ครับตัวทิ้งไว้มือสองว่าขี่
ความพี่เขาเขา
ว่า <laughs>
มันเป็นจริงๆนะ
มาล้างรถเกี่ยวอยู่บ้านประเดช
โอ้ ไฟลุกแล้วครับตอนนี้ พี่อย่าก้มแรง เดี๋ยวไฟไหม้หัวเด้อ
มันหนักหัว
หนักหัวบ่
มันตึ๊บ
โดนไปหลายแผงครับ
อันหมู่เจ้ามาอยู่จังซี่บ่ย้านผู้สาวถิ่มแน่บ่ฮะ
บ่มีแล้วครับ
เขาถือกระทงถ่าอยู่หน้าวัด
เบิ่งสภาพโมโหไหมครับ
<laughs> โอ้เบิ่งสภาพนี่ว่า
เด้เสียสมมาคู่ต่วย
อาจารย์วิทยาวัฒน์
ควยตู้บ่
ไอ้เสือสมมาโอ้ยบ่
นี่เสือสมอยู่นี่
ครูให้พูดเลยครับ
คู่ไปบนติ อย่าขึ้น อัน อย่าขึ้นคู่เด้ออย่าขึ้นคู่เด้อกันเจ้า นู่นฝั่งนู้นอีกสอง
อันนี้อู้เปลี่ยนเป็นผู้สาวที่มากโน่นของยูทูบ
<laughs>
ติดตามนะครับผมไฟน้ำผ้าครับ
อีหยังก่อนนะ
ฝากช่องนะครับ
ช่องหยัง
น้ำผ้า
ห่มไผ่นำผ้า
ครับผม
อันนี้เป็นแนวเพลงบ่
บัวครับ
แนวห้าครับ
แนวห้าครับ
โอ้เอา
ทำมาหากินครับ
เตี้ย พ่อสิมีน้ำจิ้มให้เบิ่งจักหน่อยบ่
บ่มีนะครับ
มืดแล้วครับอู้มาบ่ทันครับ
อ๋อ
กินเพื่อนมาแล้ว
เบิดก๊อกแล้ววันเถาะ โอ้นี่ถ้ามาตอนกลางวันนี่ฮาเลยนะบันเทิงเลยนะนี่
ตอนนี้เมาแล้ว
ตรงกับวันลอยกระทงด้วยครับ
คุณพูดครับบอกนั่งอยู่ล่างคนครับผู้สาวเป็นเม่นครับ
อีนี่ติ คือหัวผู้สาวเขาเป็นเม่นมาเดี๋ยว
รู้ซื่อๆเขาว่าเป็นเม่นเหรอ
เด้ โอ้โทรไปนี่ฮัลโหลปุ๊บเขาบอกว่าเป็นเม่น โอ้แสดงว่าเจ้าต้องพิจารณาเจ้าของแล้วเด้อบัดนี้
โอ้ยแล้วเราต้องเห็นบอก
เสียต้องเจ้าลอยกระทงไป
มัน แต่ก็อยู่ครับมันบ่ได้นะครับมันผ่านไปแล้วครับ
บ่
ผ่านจังแห้งเลยครับไม่ใช่ทิศจังแห้งเลยจังวะ บ่สมควรสิมาเขาแจ้จังซี่นะจริงๆแล้วผมน่าจะออก เนาะ ขามันสิเกิดเนาะครับเนาะ จังซี่แหละ
ปกติเขาจมสุปีป่ะครับอยู่
บ่ครับมันคือว่า
น้ำมันมาปลายปีซื่อหรอวะ
บ่แม่นมันประมาทโหดนะคือว่าไอ้ผ่าโหด
บ่
หัวก็เรียนหมุนเลยนะ
อ๋อ
จมไปเลย แม่ก็เสียคือว่าหลายเรื่องนะหลายเรื่องผมก็ติดจะได้แล้ว
ครับ
ผมก็คิดว่าได้ยังแต่พอสิติดจะได้เนาะหลายเรื่องครับ
เดี๋ยวขึ้นแท้นะแสงอุยมาเบิ่งแล้วหอดมือแสงอุยแล้ว
ว่าน่ะไอ้เป็นว่าเพิ่น เพื่อนคือว่าที่จังว่านั่นล่ะ
ครับ
ปกติแล้วมัน บุญบ่นั้นมันก็เลยจะรวมแล้วครับได้บอกนั้นอยู่ขนาด
<laughs> ชี้มานี่อีกแล้ว
ตัวนี้ครับคือที่ควบคุมเองบ้านนี้ครับ
ผมพาแล้วครับวันนั้นเราเห็นที่ร่วมมาแล้วยังมุขยาน้ำมันคนเลย
เป็นห่วงอย่างเดียว
ไม่
ติดอ่ะ ไม่ติดอ่ะ
วันนั้นเราผมพาแล้ววันนั้นเราเป็นคนเห็น มันจะอะไรละทุกอย่างเลย
อยากเอา อย่างเดียว
นี่ตรงนี้มันเป็นสระน้ำครับผม ตรงนี้เป็นสระน้ำ ตรงนี้จะเป็นนาแหลมๆเข้ามานะครับ เกี่ยวมาก็ ประมาณ2หน้าครับ2หน้าเกี่ยว หน้าแรกหน้าสองแล้วก็กลับตัวครับ หมุนตัว
นั่นแหละเอากับพี่
หมุนตัวแล้วก็
ได้จะไปดูแลที่
เกือบจะพ้นแล้วครับแต่จมก่อน
สบายใจนะ โอเคได้เขาเรียกครับ
บ่มี
ต้น มาเนี่ยที่ใช้ลูกชายเอาซื้อรถไปครับ คือเดี๋ยวเบอร์ที่ต่อกันเดี๋ยวกันโอเคเนาะง่ายๆนะจบ
เอาแต่ได้เนาะผมเข้าใจพี่น้องเปล่าผมเข้าใจ แต่ว่า
ตอนนี้กำลังวางแผนกันสรุปกัน
ขึ้นมาแล้วผมไม่เกี่ยวกับต่อ
น้องแบมขับรถเกี่ยวได้บ่
อ๋อครับเป็นแต่รถไถ ครับเป็นแต่รถเก๋ง
เอาเสียต้นเราไม่ได้หันให้แน่บ่
หนูยังไม่ทันอาหารอยากครับ
มือโชว์นี่เด้อรถขึ้นให้โชว์นี่เด้อเอาจักหน่อยเนี่ยกันยังดี
จ้า
โอ้
เอาให้มัน
เรื่องนั้นเขา
เดี๋ยวดูนะครับว่า ปฏิบัติการจะเอายังไงนะครับ ไอ้หนุ่มไวไฟของ เสียโต้งนะครับเสียโต้ง นี่คุณพ่อเสียต้นนี่ลูก นะครับ น่าจะเป็นตอนเช้าครับ
เอาเทเลอร์ไปนำบ่
คือจะมองก็ว่าโอเคแล้วเบอร์ไหนกันเรื่องติดต่อกันคือ บอกว่าเขาหูเรื่องกันแล้ว นั่นแหละ
สรุปแล้วว่าตอนเช้าป่ะช่างเว้ย
ครับเพราะว่าเครื่องมัน สายไฟมันจุ่มน้ำมันต้องสูบน้ำ
อ๋อ
อย่างเครื่องมันมีปัญหา
มันมืดเนาะเรามองไม่เห็นเนาะ
ครับผม เพราะว่ามัน ได้พอทอเสียเขาที่ว่าอย่างนี้
ก็เลยมันเสียอะไรไปแล้วผมคือเรื่องหมูกันคือเมาคือ
สรุปนะครับผม ลากเช้าครับ ลากเช้าจะได้มอง ทัศนวิสัยของการมองเห็นจะได้ดีๆนะครับ การส่งสัญญาณอะไรต่างๆ ดึกแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มปฏิบัติการก็ค่อยกลับมาชมกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ